ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน NMAX Aerox Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
เดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับสตาร์ทเต็มที่ครับขึ้นเท่านี้Nmax คันน้ำเงินนะครับคันนี้นะครับ มาเช็คฝากันครับว่ารั่วไหม ไม่เหลือครับ อันนี้ไอเสียนะ รั่ว2ตัวเลย มาดู ID เดี๋ยวตั้งใหม่ นี่รั่วแน่นอนครับ นี่ ยังไม่ได้เป่านะ นี่น้ำไหล ออกไปเลย เดี๋ยวนะ รั่วนะ นี่รั่วนะ เนี่ยไหลออกหมดเลย สรุปแล้ววาล์วรั่วเลยนะ4ตัวนะครับ แล้วก็เปิดมานะครับ ที่สตาร์ทยากๆเดี๋ยวเราให้ดู ไปไหนแล้ว มันจะมีตัวลดกำลังอัดนะ ตัวลดกำลังอัดหักนะ เอาไปวางไว้ไหน แล้วก็ ลูกไม่เบรกนะ แต่ นี่ครับชน หัวลูกชนนะ นี่ครับ หัวลูกชน ที่เราบอกตัวลดกำลังอัดหักนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ วาล์วรั่ว4ตัวเลย เป็นวาล์วเดิม เป็นวาล์วเดิม ลูกค้าทำกันเองครับ ลูก63นะครับ นี่ประมาณนี้ หัวลูกชนนะ นี่ หัวลูกชน ก็อัปเดตประมาณนี้ครับ แล้วก็ เปิดพอร์ตมาแล้ว ก็ตามนี้ครับ แก้ตามหน้างานนะครับ แก้ตามหน้างาน เบื้องต้นก็คือ ต้องถอดวาล์วมาดูก่อนครับว่าวาล์วไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็เบิกวาล์ว4ตัวครับ แล้วบดใหม่ แล้วก็ นี่ครับ ถ้าไม่เจียลูกหลบ หรือกึ่งลูกหลบ ก็ต้องปาดตัวนี้เพิ่มครับ มี2วิธีครับ เพื่อไม่ให้ลูกชน เรามาอัปเดตคันนี้ครับ หลังจากที่เรา รื้อ ฝามาเช็คแล้วนะครับ ก็รั่วซึมอันนี้เราแจ้งไว้แล้ว เรามาดูที่ปลั๊กเกนครับ ใช้ปลั๊กเกนเดิมนะครับ นะครับปลั๊กเกนเดิม นี่นะ รอยก็จะอยู่ รอยขีดนี้เลยนะเนี่ย ถ้าเราสังเกตนะ มันก็จะอยู่ขีดนี้เลย เนี่ยที่เขาจิกบ่าไว้ เนี่ยจิกบ่าไว้ เรามาดูนะครับ ในกรณีที่เรา ทาบลงไปนะ เห็นไหมครับ ซึ่งปะเก็น ใหญ่กว่า เห็นไหมครับ เห็นขอบนะครับ ถ้าเรา เทียบปะเก็นอย่างนี้นะครับ เราใส่คร่าวๆนะ ปั๊บ นี่นะ ตรงรู เห็นไหมครับ นี่ปะเก็นแลบออกมานะครับ อย่างที่สอง ลูกนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีรอยเขกนะครับ ช่วง เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดู เปิดไม่ได้ เดี๋ยวเราถอดลูกออกมา ที่เราเคยบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่ามันมีรอยชนนะครับ นี่นะครับ สองมุมนะครับ เรามาดูนี่ครับ เห็นไหมครับ รอยชนนะครับ นี่ มีรอยชนนะครับ ก็ คันนี้นะครับ เข้ามานะครับ มีอาการสตาร์ทติดยากนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ที่รื้อ มาแล้วนะครับ ตัวลดกำลังอัดหักนะครับ แล้วก็ วาล์วรั่วนะครับ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ไฮไลท์ครับ อันนี้ทำกันเองครับ มาแก้ที่เรา ครับ เรียบร้อยเลยครับ ชนนะครับ เรียบร้อยครับ หัวมุม ไม่พ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับ เรามาอัพ วัดให้ดูชัดๆเลย นี่ครับ ปะเก็นคว้านมา 59 นะครับ คว้านมานิดนึงนะครับ เพื่อเป็นลูก 62.57 นะครับ แล้วก็ วัดหนึ่ง ลูก 6250 นะครับ ก็คือลูก 63 นะครับ แต่ว่าไม่ได้เต็ม 63 นะครับ ก็ ท้ายนะครับ วัดได้ 62.94 นะครับ แต่ปะเก็นนะครับ ปะเก็นเดิม 58 มิลนะครับ นี่ครับ คว้านมาไม่กลมเลย ฝั่งนี้ได้ 59 ฝั่งนี้ได้ 58.6 นี่ครับ ปะเก็นเดิมคว้านนะครับ คว้านมาไม่กลมด้วย ฝั่งนี้จะหนา นี่ 58.99 ส่วนเบ้าฝานะครับ ก็ที่เราบอกไว้นะครับว่า หัวลูกมันชนนะครับ นี่ครับ จิกเบ้าฝาไว้ อันนี้เราเอารอยที่เขาจิกมานะครับ ฝา 60 นะครับ ถ้าเรา เกรดดีๆนะ ที่เขาจิกเอาไว้นะ ผมเอาตามรอยที่เขาจิกเลยนะ เนี่ยครับ ฝาจิกไว้ 60 ไหมครับ แต่ว่าเอามาใส่ 63 นะครับ แล้วก็ประเก็นตัวนี้ก็น่าจะ 59 เนี่ยฝาชุดนี้นะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ ประเก็นมัน 59 กว่าๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จิกมา 60 ผมคิดว่าฝานี่น่าจะทำเบ้าของลูก 60 มานะครับ แล้วรถน่าจะมีปัญหา พอรถมีปัญหานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นลูก 63 นะครับ ก็เลย เหมือนประมาณว่าซื้อชุดนี้มานะครับ แล้วก็ยกใส่มานี่เลยนะครับ ไม่ได้ทำอัตราส่วนหรือวัดใหม่นะครับ ลูกก็เลยชนนะครับ เนี่ยเท่าที่ผมคำนวณดูจากหน้างานนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ใช้ของเก่ามันก็เลยทำให้ รถมีปัญหาหลายอย่างนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ที่ผมบอกไว้ตอนต้นก็คือปะเก็นมันน่าจะเป็นของชุดนี้มานะครับที่เขาทำเบ้าฝามานะครับแล้วพอมาใส่ กับลูก63ที่เป็นเสื้อใหม่นะครับ มันก็เลยกลายเป็น ปะเก็นมันก็แลบออกมาเห็นไหมครับเกตนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ให้มันลงล็อกนะ มันก็อ่านเนี้ยลงล็อกเห็นนะครับปะเก็นมันก็จะแลบออกมานะครับเบ้าฝามันจะไม่ได้ครับ มันก็เลยเกิดความร้อนสะสมด้วยหนึ่งเลยนะครับ ตอนมาเครื่องร้อนมากแล้วสตาร์ทติดยากมากก็เปิดมาเจอ หลายอย่างครับปัญหาหลายอย่างเลยที่ทำมาเนี่ยครับ อย่างแรกชัดๆเลยนะครับวาล์วรั่วแล้วก็ลูกชนนะครับแล้วก็ แกะออกมานะครับตัวรถกำลังอัด หักด้วยนะครับมันก็เลยมีอาการสตาร์ทยากนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ก็มาต่อคันน้ำเงินนะครับก็เรื่องประเก็นนะครับของเดิมมาไม่ได้คว้านประเก็นนะครับ เท่ากับฝา และเสื้อนะครับอันนี้ก็เป็นประเก็นเดิมนะครับ ฝาเสื้อลูก63มิลนะครับก็คว้านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา มาให้ดูนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี้ผมไม่ได้ใส่ บ่านะมันก็เลยเลื่อนได้ นิดหน่อย ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็ดีกว่าเดิมครับตอนมานะครับ ของเดิมมาน่าจะทำลูก60มาแล้วก็ควาน60แต่ น่าจะลูกเบรกหรือรถมีปัญหาแล้วก็เปลี่ยน อัพไป63แต่ว่าอย่างอื่นฝาอะไร เป็น60ก็เลยทำให้รถมีปัญหานะครับอันนี้เราก็แก้ให้เรียบร้อยครับ นะครับฝาแก้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นขอบ63มิลนะครับแล้วก็มีรอยของเก่าบ้างเล็กน้อยแล้วก็ลูก ขึ้นรอแล้วเดี๋ยวไล่ บดวาล์วเช็ควาล์วรั่ววาล์วซึมแล้วก็ประกอบครับ นะครับ เราก็ประกอบลูกสูบ เดี๋ยวเราก็มา ทำฝาต่อเนื่องนะครับ เราก็ทำฝาเสร็จแล้วนะครับบดวาล์วอะไรเรียบร้อยนะครับดู ไม่มีอากาศรอดนะครับเดี๋ยวหมุนดูให้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเบื้องต้นครับ ก็มาต่อกับคันนี้นะครับ ก็คันนี้ก็ กำลังไขชุดฝาอยู่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ สำคัญที่สุดก็คือ การขันปอนนะครับ เดี๋ยวเราจะขันปอน ขันปอนนะครับ แล้วต่อด้าม เราก็ขันปอนเรียบร้อยนะครับ 4 ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่หกเหลี่ยมเบอร์ 5 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ประกอบนะครับ ก็มาอัปเดตคันนี้ครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วครับ เดี๋ยวไล่ประกอบระบบน้ำแล้วก็ ชุด รายละเอียดอื่นๆนะครับ อันนี้แก้งานแก้ที่ฝานะครับ นอกนั้นของเดิมลูกค้านะครับ ลิ้นเพื่อลูกของลูกค้าหมดก็มี หลบวาล์วเพิ่มนะครับ ที่ลูกสูบนะครับ แล้วก็ฝาแก้ ให้ใหม่นะครับ เพราะว่าของเก่ามันเป็นฝาลูก60นะครับ ลูกมันเขกชนฝานะครับ นอกนั้นก็สเปคเดิมของลูกค้าทั้งหมดเลย ก็ประมาณนี้ครับ เบื้องต้น มาต่อคันน้ำเงินนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูโดยรวมก่อน นะครับ ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับ กดสตาร์ทมือเดียวนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ส่งงานได้ครับ อาการสตาร์ทยากนะครับ แล้วก็รอบเดินเบา เดินไม่อยู่ก็แก้ให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ลองสั้นๆนะครับ เพราะว่าขับมือเดียวนะ ก็เบื้องต้นก็ขี่ได้นะครับ ไม่มีอาการสะดุดนะครับ ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับ เปิดแรงนะครับ เปิดได้เลย ก็ที่เหลือลูกค้าต้องไปลองเองนะครับ ก็เทสให้เบื้องต้นแค่นี้นะครับ เป็นงานแก้นะครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ